เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเกิดมาเกม Slappy ฮะหรือไอ้ตุ๊กตาเหี้ยๆฉายามัน เราก็จะตาม ก็จะควบคุมยากหน่อยกันนะ เราต้องวิ่ง เนื่องจากเกมนี้ต้องวิ่งอยู่แล้ว วิ่งไม่ทันชิบหายอะ เราจะไปไหน ควบคุมยากเว้ย ก็ควบคุมยากอยู่นะท่านผู้ชม เกมนี้หาโหลดใน Play สโตร์ ก็ได้นะ ถ้าอยากเล่นกัน เออ แล้วคนอังกฤษพวกนั้นไปไหนวะ เลยนั่นกับกูแค่นั้น แรปปี้ภาพนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ถ้าในคนเดียวนี่หลอนหำแตกฮะท่านผู้ชม เออ นี่นี่ มันมามันไปไหนวะไอ้นี่ มันติดบั๊กวะนี่ ช่างแม่ง ให้เราติดบั๊กฮะช่างแม่ง ไปดีกว่าฮะ อ๋อ เฮดดี ไอ้ปรับภาพแบบกากๆก็ได้หรือปรับภาพดีๆก็ได้ เห็นจะภาพท่าวิ่งแล้ว โอ้ยกูงานเว้ยไปหาคนนั้นเร็วที่สุดเลย ตามไปตามไป คนญี่ปุ่นหรือคนจีนช่างแม่งอะ ตามให้เร็วที่สุดก็บอก นี่กูจะอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวผมนะ ถ้าปรับภาพปุ๊บมันก็จะ สวยกว่าเดิม แต่เราจะปรับภาพอะ เกมนี้เคยไปเกมโด่งดังมาก่อนเนาะคงรู้อยู่แล้ว เสียงกินแม่งไม่หา คนเป็นอาจบางครั้งก็เป็นคนไม่เป็นนะ เพื่อนมึงรอกูดิกูกำลังไปหามึง เนี่ยสวัสดีครับ หน้าเขาจะเป็นยังไง เอาเพื่อนมึงจะวิ่งหนีกูมาวะ รอกูด้วยมึงอย่าเพิ่งทิ้งกู เออดีเพื่อนเราไง สวัสดีหนัง หนังมึงเหรอเจ๊เพื่อนไอ้เจ๊ฉันจะ อ่าครับก็ตอนนี้เพื่อนพวกเราก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาโดยจะออกเดินทางกันแล้วฮะไปเลยฮะ เนี่ย ทำไมกูวิ่งเร็วกว่าเพื่อน อ๋อ อันนี้มันทะเลสาบนี่ มึงพากูมาไหมทะเลสาบกูย่ามอยู่แถวนี้ อ๋อตอนนี้คนตามหลังมาก็เต็มเลยฮะสี่คนแล้ว ผีเหมือนจะไม่มีเลยไป ก็ดูดิ นะ สี่ เฮ้ยมีเว้ยมีเว้ยผีอะ ลองหาไอ้ตุ๊กตานั้นดีกว่า แล้วตุ๊กตานั้นไปไหน ตุ๊กตานั้นไปไหนแล้ว ที่เราเรียกตุ๊กตาอาบุ สแลปปี้โอ้ยสแลปปี้ งั้นผมออกแล้วกันนะท่านผู้ชม เนี่ยสแลปปี้ ก็จะมี สอง ดี กับ สาม ดี ฮะคุยอะไรไอ้พิมพ์กาก เราจะมาเล่นแบบ อ๋อไหนดีวะ อ๋อนี่แล้วกันฮะ สามคนนี่แหละ ไหนแปลแปลว่าคืน day คือเป็นวัน อ่าตอนนี้ก็เหลือไปแค่สิบเก้าคนเหลือสิบเก้าครับ เราตามไปก่อน สู้รอกูแน่กูอยากโดนหมกม่วง ผีตัวกลางก็เป็นผีม่วงเหมือนเดิมแหละก็อย่าลืม ไอ้ม่วงนี่ต้องระวังเลย ไอ้ม่วงนี่ระวังที่สุดนะทุกคน ให้เพื่อนกลัวแล้ว ไอ้ไอ้เหี้ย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  เพื่อนมึงทำไมทำแบบนี้กับกู ตอนกูด้วย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยตัวแล้วตัวตากูเลย กูกำลังไปเก็บตัวช่วยกับเพื่อนอยู่ ถ้ามึงหลอกกูด้วย ไอ้กี้กู ไอ้สัสหลอก ไอ้ไอ้ยาไอ้สัส ทำไมทำไมต้องอ้อมมากูเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงทำไมไอ้สัสไอ้ ให้มึงหลอกกูด้วย ไอ้เหี้ยตกตื่นกันเลย เพื่อนกูก็ตกตื่น ไอ้สัสไอ้สัสวิ่งไอ้สัสวิ่งเอาเลยมึง เฮ้ย ไปดีกว่าฮะ เฮ้ยกูกลัว ไอ้สัสเลย มึงไม่ใช่ผีธรรมดาแล้ว หลังกู พับกากแม่ง เอาเราจะลองให้มันหลอกเหรอฮะ จนกว่ามันจะมา ดูก้มเดี๋ยวก้มมึงยังไปได้เนาะ คิดดูก้มยังไปได้ฮะ อ๋อก็มีผู้เล่นมาหนึ่งคน เรารีบไปรับเขาดีกว่าฮะ ก็คือน้องใหม่แล้วก็คือน้องใหม่ฮะ ไอ้สัสกูกูเว้ย ใหญ่ ก็บอกแค่นี้ ไอ้สัตว์ตกตื่นตั้งแต่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราสองคนนะว่ากำลังเก็บถ้วยอยู่ ผู้ด่าผู้ด่ามึงมาอีกเอสเนี่ยนะ ก็ สำหรับนี้พอแค่นี้ครับไปครับ